คนที่เกิดวันพฤหัสใช้กระเป๋าสตางค์สี่สีนี้แล้วจะปังเหมือนกันทุกคนเลยหรือเปล่าพูดตรงๆเลยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะใช้กระเป๋าสตางค์สี่สีนี้แล้วไม่ปังเหมือนกันทุกคนค่ะเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะมีความชอบต่างกันค่ะบางคนชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีดำบางคนชอบสีน้ำเงินบางคนชอบสีน้ำตาลบางคนก็ชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวความชื่นชอบของคนเราไม่เหมือนกันค่ะแน่นอนค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะก็จะมีกระเป๋าสตางค์ใบสีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีเขียวที่เป็นสีที่เป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาแต่ความชื่นชอบหรือจิตตัวในจิตใต้สำนึกหรือที่บางคนเรียกว่าจิตประภัสสรที่อยู่ภายในตัวเรานั่นแหละค่ะเขาส่งสัญญาณออกมาไม่เหมือนกันนะคะความรู้สึกของเราสำคัญมากๆค่ะความรู้สึกของเราหรือจิตตัวในของเราเขาจูนออกมาค่ะว่ากระเป๋าสตางค์มงคลที่เราใช้แล้วจะปังสำหรับเราเขาส่งมาผ่านความรู้สึกวันนี้นะคะถ้าคนเกิดวันพฤหัสชอบสีไหนจัดสีนั้นได้เลยค่ะนั่นแหละค่ะคือสีที่ใช้แล้วปังสำหรับตัวของเรานะคะเราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเราต้องใช้จิตตัวในของเราเป็นตัวเลือกรู้สึกชอบสีไหนจัดสีนั้นไปแต่ถ้าชอบหมดทุกสีนะคะพินขออนุญาตวันพฤหัสนะคะสีดำแล้วก็กระสังใบสีน้ำเงินจะเป็นสีที่ปังมากๆแต่อันดับแรกต้องเลือกสีที่เป็นมงคลสำหรับเราก็สีนี้นะคะอันดับ2ต้องเป็นสีที่เรารู้สึกค่ะชอบรู้สึกชอบสีไหนจัดสีนั้นไปเลยแต่ถ้ารู้สึกชอบหมดทุกสีแนะนำดำกับน้ำเงินนะคะ